คนเราทุกคนก็อยากจะเจอ พบกับสิ่งต่างๆที่มุ่งหวัง แต่บนเส้นทางนั้นไม่อาจอยู่ลำพัง ฉันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนร่วมเดิน ถึงแดดจะร้อนเท่าไรขอจงอย่าหวั่นไหวถึงจะมีฝนพายุขอจงมุ่งฝ่าไปเราอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเฝ้าเป็นกำลังใจอนาคตขึ้นอยู่ในมือคุณ
มหาวิทยาลัยสยามเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยช้าจัดเลย
ไอ้มาแล้ว
โอ้โหกว่าจะมา
โอ้ยขอโทษนี่ผู้ชมรออยู่สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมไอซ์กาดโภชนะสิทธิ์ครับ
ดิฉันหงหยกมนัสนันท์ค่ะ
เมื่อกี้นี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศงานรับปริญญาของมหาลัยสยามที่จัดขึ้นที่ไอคอนสยามนะครับ
ค่ะ มหาวิทยาลัยสยามของเรานะคะ เป็นมหาวิทยาลัยขนาดกลางๆ ที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ค่ะ มีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีร้านให้ทำกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ากินจังเลย ค่ะ มหาวิทยาลัยสยามของเรานะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพ ร้านขายยาโอสถสยาม แอนทียูสโตไปรษณีย์ไทย ศูนย์หนังสือ รอสัน ร้านกาแฟทู และอเมซอนค่ะ
ในส่วนของของกินก็ได้มีการจัดตั้งร้านค้าไว้ทั่วมหาลัยเลยให้น้องๆได้เลือกทานกันตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่อาหารญี่ปุ่นไก่ KFC ก็ยังมีและรวมไปถึงเครื่องดื่มต่างๆหรือจะเป็นน้ำโกโก้จากร้านโกโก้อร่อยมากแบบนี้ก็มีนะครับ
ไอ้นี่รถอะไรอ่ะ
รถคันนี้เหรอเขาเรียก Formula Student เป็นรถที่มหาลัยเราเนี่ยส่งนักศึกษาไปแข่งขันได้รางวัลมากมายเลยนะ
โอ้ เก่งจังเล
ใช่
ย ส่วนหนอนหนังสือแบบเรานะคะ ก็คงอยากจะไปห้องสมุดมหาวิทยาลัยสยามของเรานะคะ ก็มีห้องสมุดด้วยกัน 2 ที่ค่ะ คืออาคาร 19 นะคะ และนู่นอาคาร 12 ค่ะ เดี๋ยววันนี้หงหยกก็จะพาไปทัวร์ห้องสมุดอาคาร 19 นะคะ ส่วนไอซ์เดี๋ยวพาทุกคนไปทัวร์อาคาร 12 นู่นนะ
โอ้โห ให้ไปไกลจังเลยอ่ะ อ่ะโอเคไปก็ได้ เออ น้องๆ พี่ลืมบอกไป มหาวิทยาลัยของเราอ่ะ มีรถกอล์ฟด้วยนะครับ สบายละ ไม่ต้องเดิน ก็ก่อนที่เราจะเดินขึ้นมานะครับ ชั้นข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นสำนักทะเบียนนะครับ ติดต่อเรื่องรายวิชาการ เรื่องเรียน สามารถติดต่อได้ที่สำนักทะเบียนชั้นล่างได้เลยครับ เอาละครับที่ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเรา ซึ่งห้องสมุดของเรานั้น มีโรงหนังขนาดย่อม มีคอมพิวเตอร์ส่วนตัว หรือจะเป็นการติวหนังสือในห้องประชุมส่วนตัว ที่สามารถพาเพื่อนๆมานั่งติวหนังสือกันได้ และก็ยังมีพื้นที่อีกมากมายไว้สำหรับนั่งติวหนังสือด้วยครับ
ค่ะ และที่นี่ก็คือห้องสมุดมารวยอาคาร 19 ชั้น 6 ค่ะ ห้องสมุดมารวยนะคะ เป็นความร่วมมือกันระหว่างตลาดหลักทรัพย์ และมหาวิทยาลัยสยามค่ะ หนังสือส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเงิน การธนาคาร แล้วก็ยังมีหนังสือเอาไว้อ่านเล่นๆอีกฝั่งนู้นด้วยค่ะ ค่ะ และไฮไลท์ของเราที่นี่นะคะ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์ Mac และ PC ค่ะ สเปคสูง เอาไว้ให้ทุกคนได้นั่งทำงานและนั่งเรียนกันค่ะ อีกทั้งที่นี่นะคะ ยังมีวิวที่มองเห็นตัวเมืองกรุงเทพได้ทั้งกรุงเทพค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสันติภาพค่ะ หรือที่ทุกคนเรียกว่าสวนการ์เด้นค่ะ ค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่นะคะ ที่ทุกคนนัดเจอเพื่อนเอาไว้นั่งเล่น ฟังเพลงเล่นเกมนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่น้องๆส่งมากันค่ะ
คำถามแรกนะครับ พี่หงหยกมีแฟนหรือยังครับ
<laughs> ก็ทัก IG มาถามพี่สิคะจวิง คำถามที่สองดีกว่า <laughs> พี่ไอซ์อยู่แรงอะไรครับ เกม ROV
พี่อยู่แรงกอเลียสครับ
ถามแต่ละคำถาม เอาแบบเป็นการเป็นงานหน่อยดีกว่านะทุกคน มหาวิทยาลัยสยามมีสนามกีฬาไหมคะ ไม่เห็นพี่พาไปดูเลยค่ะ
มีครับ เป็นไงล่ะ ใหญ่ไหม กว้างด้วยร่มด้วย มีให้เลือกเล่นตั้งหลายอย่าง ก็คำถามต่อไปนะครับ พี่หยกคะ ทางคณะที่เรียนยากไหมคะ
ของหยกเรียนคณะพยาบาลนะคะ ก็คณะพยาบาลสยามของเรานะคะ ค่อนข้างเคร่งในระเบียบแล้วก็ จะเรียบร้อยค่ะ คณะของเรานะคะจะดูแลดีค่ะ มีที่หอนะคะ พี่ๆก็ดูแลกันดีมากเลยค่ะ อาจารย์ก็ดุบ้างเป็นคอนเทนต์ค่ะ แต่ว่าโดยรวมก็อาจารย์รักและเป็นห่วงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปกันเลยนะคะบรรยากาศโดยรวมของมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้างหรอคะพี่ไอซ์
ทางมหาลัยของเราบรรยากาศร่มรื่นมากครับ ปลอดโปร่ง อาหารอร่อยถูกปากแน่นอนครับ มีให้เลือกหลากหลาย และแน่นอนขาดที่เที่ยวไม่ได้ครับ ห้างอย่างซีคอนครับ ที่มีครบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นกินเที่ยวมีครบเลยครับ
มาเราไปคีบตุ๊กตากันเถอะ <laughs> ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศรั้วมหาวิทยาลัยสยามของเรา
อ่ะ ไป let's go ขอให้น้องๆ เรียนที่นี่ 4 ปี เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ยังไงพี่ๆ ทั้งสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ